ซาช่าเบราส์ตัวละครที่ไม่ใช่คน งานของอาจารย์เนี่ยมีเอกลักษณ์จุดเด่นอยู่อย่างหนึ่งคือ เขาสามารถยิงมุกที่แบบว่าเราคาดไม่ถึงได้ตลอดเวลา ไม่ทำให้ mood tone ของเรื่องเนี้ยเสียเลยอะ แล้วซาช่าเนี่ยก็เป็นตัวละครหนึ่งในนั้นครับ มีหน้าที่ในเรื่องคือ ไม่ทำให้เรื่องเนี้ยมีบรรยากาศที่ตึงเกินไปเครียดเกินไปโผล่มาครั้งแรกก็ <laughs> บันเทิงเลยอะ กำลังเครียดๆทั้งเรื่องบันเทิงเลยสาวหัวมันเนี่ย แล้วทำไมผมถึงบอกว่าซาช่าเนี่ยคือตัวละครที่ไม่ใช่คน ผมบอกแล้วใช่ไหมว่าแจนอะเป็นคนยังไง แล้วมองซาช่าดิ ตรงกันข้ามกับแจนโดยสิ้นเชิงเลยนะเฮ้ย พฤติกรรมของซาช่าการกระทำของซาช่าหรือเหตุผลที่ซาช่าเข้าหน่วยสำรวจเนี่ย เหมือนสัตว์ป่าอยู่ในป่า แต่พ่อไม่รู้จะสอนยังไงอ่ะพ่อเลยส่งซาช่าเข้าโรงเรียนทหารแทน <laughs> แล้วพฤติกรรมของซาช่ามีหูทิพย์ที่แบบว่าจับสัญญาณของไททันได้ ที่คนปกติไม่มีแม้กระทั่งมิกาสะเองก็ตาม หรือเอเลนเองก็ตามเนี่ยทำไม่ได้แต่ซาช่าทำได้ มันเหมือนสัญชาตญาณของสัตว์ป่า หรือเนี่ย การเวลากินอะไรก็ตามเนี่ย เหมือนคนกินวะล่ะ บางทีพุ่งมางับอย่างเงี้ย เวลามีเนื้อมาทีนึงคือเผลอๆจะกินมือแจนไปพร้อมกับเนื้อ ดูยังไงยังไงก็ไม่ใกล้เคียงคำว่าคนปกติเลยนะสำหรับซาช่าเนี่ย ซาช่าเป็นตัวละครอย่างนั้นเลย แต่เพราะเป็นตัวละครอย่างนั้นแหละ ทั้งเรื่องที่แบบเหมือนจะเครียดโคตรเครียดเลยนะ ก็เป็นตัวละครที่โคตรน่าจดจำเลย และสร้างความบันเทิงให้ผมได้แบบโคตรๆตัวหนึ่งและพอถึงช่วงที่สองนะที่อาจารย์เลือกที่แบบว่าจบชีวิตของซาช่าเนี่ย มันก็เสมือนเป็นนัยยะบอกผมนะว่า ต่อจากเนี้ยไอ้ความบันเทิงความเฮฮาปาร์ตี้ มันจบลงไปแล้ว